สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ใครกดติดตามขอให้เฮงเฮงรวยรวยๆครับ วันนี้พบกับวัตถุมงคลอีกหนึ่งรุ่นของหลวงปู่เฮงปภาโสครับ กับเหรียญเสมารุ่นเฮงทันใจครับ วัดบ้านด่านช่องจอมจังหวัดสุรินทร์ปี 2561 ครับ กับรูปทรงเหรียญเสมาพิมพ์ ครึ่งองค์ครับ โอ้โห รุ่นนี้ส่วนใหญ่ก็งานหน้ากากเยอะเลยนะครับ ด้านหลัง โอ้โห ตอก8รอบด้วยแล้วเนี่ย โอ้โห เอาแล้วไง เอาแล้วไง โอ้โห โอ้โห ด้านหลังก็เป็นถุงและงานหน้ากากครับ นี่ครับ ชื่อรุ่นเขียนว่าเฮงทันใจครับ 999 ล้าน โอ้โห พอไหม99 ล้านครับ หมายเลขโค้ดก็ 116 นี่ครับ เป็นงานหน้ากากผิวลุ้งนะ อันนี้นะเป็นเนื้อทองแดงลมดำนะครับ โอ้โห ต่อ 9 รอบ ซุ้มชมพูขอบขาวครับ ด้านล่างเป็นหัวเสือสวยๆอย่างนี้เลยนะ โอ้รุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญสวยปี 2561 นะครับ ที่หลวงปู่เฮงนะครับ ตั้งใจทำพิธีปลุกเสกพุทธาภิเษกนะครับ ออกที่วัดด่านช่องจอมโดยตรงด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านนะครับ และครอบครัวนะครับ ประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับ มีโชค มีลาภสวัสดีครับ